เปิดค่าใช้จ่าย กุ้งสุธิราช ทุ่มเพื่อน้อง รักษาตัวนาน เจ็ด เดือน เป็นเวลานานกว่า เจ็ด เดือนแล้ว ที่วิรดา วงศ์เทวัญ น้องสาวลิเกชื่อดังกุ้งสุธิราช วงศ์เทวัญ นอนรักษาตัวในโรงพยาบาล หลังล้มป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรง ทางครอบครัวก็ไม่ยอมแพ้ หวังให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ล่าสุดมีการเปิดเผยค่าใช้จ่ายออกมา โดยกุ้งได้อัปเดตว่า ยังเฝ้ารอปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับน้องวิ แม้จ่ายค่ารักษาไปแล้ว สิบ ล้าน ทาง เฟซบุ๊ก คนลูกทุ่งได้ให้ข้อมูลไว้ว่า กุ้งสุธิราชและครอบครัวยังรอคอยปาฏิหาริย์ให้น้องวิวิรดา ฟื้นและรู้สึกตัว หลังจากป่วยไข้เลือดออกชนิดรุนแรง ต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมานานกว่า เจ็ด เดือน ทำทุกวิถีทาง ทางวิทยาศาสตร์ และศาสตร์ความเชื่อ ตอนนี้ค่ารักษาสูงถึง สิบ ล้านแล้ว แต่ยังอยู่ในความดูแลของประกัน แม้ในอนาคตจะต้องใช้เงินตัวเอง ก็พร้อมเพื่อรอน้องสาวกลับมา ก็ขอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับครอบครัวนะคะ ขอให้คุณวิปลอดภัยและหายเร็วๆค่ะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ